สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังนนทิยา แห่งลุงเรื่อง รวยใช้ได้น้องอันฟ้ารวย กับนางจ่อยผ้าน้องแท่นมาไหว้ปู่ขาวนะครับ ก็บอกเลขหางเดียวงวดวันที่ 16 เมษายน 67 นะครับ เพื่อที่บอกให้ตัวได้ก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้นนทยาแบ่งปันมาให้ผมไม่ได้ไปนำ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อใจ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนสามารถได้ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
น้องแทนลูกนะจอยเนี่ยค่ะเพิ่นซื้อส่วนมากนี่เพิ่นจะมาไหว้ปู่ขาวเนี่ยค่ะ นะคะ ปู่ขาวนี่เฮ้อค่ะ FC ก็มีทั้ง FC ใหม่ FC เก่านะคะน้าจอยเพิ่น ซื้อผลไม้มาไหว้ปู่นะคะซื้อน้ำนะคะเพิ่นก็พาลูกเพิ่นมานะคะเขาก็ได้ขออนุญาตมาถ่ายทำนำนะคะ
ได้เลย
นะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นพาลูกเพิ่นมาหาปู่ลูกเพิ่นก็ว่าเนี่ยค่ะ9090เนี่ยนะคะน้องแทนตัวน้อยๆนี่เด้อพี่น้อง อายุ2 ขวบกว่านะคะ อ๋อมังลาจะไปไหว้ปู่ มังลาสิไหว้ปู่จอยไปเอาน้ำน้ำลูกไหว้ปู่กันจอย มังลาจะไปไหว้ปู่
เปิดก่อนค่ะ
ไหว้ปู่กันลูก
อันตรายจ้ะ
เอาให้น้องแท่นขวดหนึ่งก็ได้ให้น้องแท่นขวดหนึ่งก็ได้ อ๋อเพิ่นมายามใดเพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้บ่นะจอย
แม่ค่ะ
เพิ่นจะนั่ง เล่นอยู่นี่แล้วเพิ่นจะเว้าของเพิ่นแม่นบ่ค่ะเพิ่นบ่ได้จานบ่ได้จับไพ่บ่ได้จับปิงปองอีหยังแม่นบ่ค่ะ แปลกเนาะ
ได้ปะ ฮะ
อ๋อปู่
ถามหลวงปู่เด้ ได้ไหม
เพิ่นถามลูกเพิ่น โอ้กินน้ำกินน้ำอยู่กินน้ำอยู่
ว่ากินน้ำอยู่
เพิ่นสื่อสารก่อนใจเย็นๆ เพิ่นจะมานั่งของเพิ่นแบบนี้มันบ่น่ะจ้ะ
นั่งที่อยู่มุหันล่ะ
แล้วก็เว้าเลยมันบ่งวด
นั่งกับ ลองไห
นั่งอยู่ข้างไหแล้วก็สิเว้ามันบ่
มานี่เร็ว มานี่เร็ว
ปล่อยเป็นธรรมชาติ
ปกติมันสิคู่กัน มันสิไปหันคู่กัน
โอ้คุณกับนั่งคู่กับไหแม่นบ่
อ้ายกับน้อง
อ๋อ
สินั่งคนละฝั่ง แม่ไปเอาแม่ออกให้ก่อน
รู้เงี้ย เอาแค่สุดเฟรชเป็นซัมซุง
มาเร็วๆแมงเยอะมา เอาแม่
เสียงจักรจันทร์ เสียง แม่งมีแมงวันหลายหลายพี่น้อง
เอามานี่ก็ได้ เจ้ามาจับ มากวดก่อนนี่นี่แต่ว่าจะเก่า
อ๋อมื้อเช้ามื้อเจ้ามากวดรอบนึงแล้วบ่
แม่นมากวดรอบนึงรอบที่สองนี่
โอ้ยสมพ่อแปนเจ้ามาทำความสะอาดไว้แล้ว
แม่
น้องแท่นกับเว้าอยู่มันบ่
ค่ะ
เว้าตัวใดก่อ
นี่แต่ว่าเก่าซื้อจักเก่าหยัง ไปจกไข่ปุ๊บ ก้าวขึ้นมาก้าวออกมา
บ่
มันก็ใหญ่ไข่ด้วย
ใหญ่จังใดน่ะ
เปล่าไข่ขึ้นมากัด
เอา ตังว่าแต่ตีเลยคุณลูก มันบอกเก้าตัวเดียว ก่อนจะมาไหว้นี่จะพาลูกมาทำความสะอาดก่อน
แม่นทำความสะอาด
เอาลูกมาทั้งสองคน
ถามมันอยู่ล่ะเก้าหยังวะ
น้องแท่นน้องแท่นมานั่งพี่ลูกมาเอามานั่งรอไหพี่ มาลูก
ถ้าน้องไปนั่งร้อง
มาบอก FC นะลูก FC ทำบุญน้ำบักลาให้ค่าขนมบักลายเลยทำบุญกับน้องแท่น
มา เอาไปกินน้ำไปเลย
เอามากินน้ำลูกมา
ไปกินน้ำไป
เอาเข้าที่
เข้าที่
พี่แม่มาหายพี่แม่
เข้าที่
นั่งข้างหายพี่แม่ อ่ะนั่งพี่ลูกมา
ไหมานั่งตกไข่เฮา อยากจก
แน่นอนเหรอวะ
อ้าวถือ
อัน
ยกไข่กันน่ะยกไข่ไข่หยังก็ได้ครับยกเบิ้งกันน่ะ
โอ้ยคนหูอยู่
ไข่หยังเนาะปัดที่นี่ไข่หยังเนาะได้ตัวใดเนาะปัดที่นี่
บอกขึ้นมา
นั่ง นั่ง
โอ้ส่วนมากว่าสินั่งอยู่หัน น้องข้าแค่บอกลูกเนาะ ตัวใดเนาะน้องแท่น
ต้องนั่งข้างกัน
เราต้องนั่งข้างกันจังอันนี้ โอ้อ้ายต้องอยู่น้ำ ต้องนั่งน้ำกัน เออต้องนั่งข้างคนละข้างอ่ะนั่งคนละข้าง
จกไข่ได้ไข่อะไรน่ะ จกเลย ได้ไข่ยังเร็วๆๆเอาจก
ยก จับแต่เสียง
บ่มีแต่จกเล่นแล้วก็เว้าเลย
จกเลยแล้วก็เว้าเลขอ๋อสิเฮ็ดแบบนั้น
มีแต่อ้ายกับน้องนี่ล่ะจกไข่นำกัน
นะเพิ่นว่าเก้าอีกแล้ว อ้าว
เมื่อกี้น้องแค้นว่าเก่า
บ่หันก็ว่าเก้า เพิ่นมื้อเช้าก็เว้าเก้าบ่นะจอย อันเพิ่นเป็นเด็กน้อยบ่แม่น91บ่พี่น้อง91คือ90ตัวเก่าบ่ น้องแทนเก้าหยังเนาะลูกน้องแทนเก้าหยังครับ น้องแทนบอก FC นะลูกเก้าหยังลูก เก้าตัวเดียวซื้อบ่เป็นไหมลูก
เก้าอะไรคะ
ขาดฟันกันเนาะ
<laughs> โอ้ยพี่น้องสองงวดซ้อนแล้วเด้อค่ะคนสื่อสารกับปู
เก้าหยังลูก เก้าแล้วบัดนี้ไข่จกไข่ออกมาโยนขึ้น ตกลงมาเป็นเลขหนึ่ง
น่ะ
เก้าเก้าแล้วก็โยนไข่ขึ้น
มาฟังน่ะจอยเว้าดูลุงเฮง ลุงเฮง น้องแท่นบอกว่าเก้ามื้อเช้านี่
จับไข่ขึ้นโยนขึ้นบัดนี้เลยมาเบิ่งไข่ บัดนี้มันเลยเป็นเลขตกมาลงมามันเลยเป็นเลขหนึ่ง
บอกเขานะยายบอกเขา
ปากเพิ่นบอกว่าเลขเก้าแล้วเพิ่นจับไข่อยู่ในหันเพิ่นโยนขึ้นตกลงมาเป็นเลขหนึ่ง
บอกเขา
แม่น
เอามันก็สิว่ามัน91ติซั่นน่ะ บ่นะจอย
แม่นพอมากวดนี่เขาก็จกจก จกมันนี่เขาว่าเก้า ก็ว่าเก้าคือบังหันนี่แหละ
อ่า
ก็โยนจกไข่แล้วก็โยนเด็ด พอตกลงมาเป็นเลขหนึ่ง ก็เลยว่าว้าย ก็เลยว่าว้าย
มันบ่แม่น 91ตินะจอย เขาโยนไข่ลูกเดียวมันบ่
เก้าอะไรอ่ะ
น่ะเพิ่นว่าเก้าคือเก่า อ๋อแปลกนะ ปากเพิ่นว่าเก้าแต่ว่าเพิ่นยับจับไข่โยนขึ้นตกลงมาเป็นเลขหนึ่ง ไข่อยู่ในไหนี่เด้อพี่น้อง
แต่ว่ามือโคเล่ดูดวงบ่จับมา
เออเพิ่นปากเพิ่นว่าเก้าแต่ว่ามือเพิ่นโคเล
น้ำลุ่นอยู่เพราะปานนี้จ้ะ
เอ้า
เพิ่นสิจับตัวใด
สิเขียนลงว่า91ก่อนเนาะ
แม่นค่ะ
เพราะว่าเพิ่นว่าเก้าแต่ว่ามือเพิ่นโยนไข่ขึ้นตกลงมามันเป็นเลขหนึ่งอยู่ไข่แม่นบ่
แม่นค่ะ
อัน น้องคาดเอาปิงปองที่เป็นเลขหนึ่งมาให้แม่จอยสาธิตดูลูกเลขหนึ่งอยู่ในหันน่ะที่เป็นไข่ลูกเบอร์เลขหนึ่งดูลูกให้น้าจอยสาธิต
มาโยนเลยโยนไข่ขึ้นโยนยังไง น้องคาดจับไข่
ค่ะจับใคร
น้องคาดจับไข่ เอิ้นอ้ายว่าน้องเด้ น้องคาด
ลูกเลขหนึ่งมาแล้วลูกเพิ่นเฮ็ดจังใด เอา
นี่แล้วล่ะเลขหนึ่ง ปึ๊บ นี่เราเห็นจังสี่กันปะ เก้าโยนขึ้นไปจังสี่ปั๊บตกลงมาจังสี่เห็นปะเราก็เล่นจับเอาที่
แต่ว่าเพิ่นก็สิว่าเก้า
แมน
โอ้โอ้โอ้เพิ่นเฮ็ดแบบนั้นแต่ปากเพิ่นว่าเก้าที่ว่าเพิ่นจับไข่ย่นแล้วบัดนี้เจ้าเอามาเบิ่งมันเป็นเลขหนึ่ง
แมน
เข้าใจแล้วก็สิบ่แม่น91บ่ลุงเฮง พิจารณาซอยกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ลองเบิ่งเนาะ เดี๋ยววันมื้อใดเจ้าจังสิมาอีกแม่นบ่คันเนาะ
มือเดี๋ยวสิโทรไปหาเลย
โค้งสุดท้ายจังสิมาอีกแม่นบ่ เป็นแนวทางก่อนเนาะ
แต่ว่าบอกจังสี่แล้วก็สิบ่บอกเลยดิ
บ่
แต่บอกก็สิบอกตัวเก้าคำบ่บอกบ่บอกอีกเลย
บ่บอกก็บ่บอกอีกเลย
ถ้าเก้าบอกเราสิบ่บอกอีกแม่นบ่
เพิ่นบอกแล้วเพิ่นบ่บอก
พี่น้อง ตีได้ซ้ำนั่นแล้วเนาะ ปากเพิ่นว่าเก้าแต่ว่าเพิ่นจับลูกไข่โยนขึ้นลงมาข้างไข่มันเป็นเลขหนึ่งน่ะจอยว่าเพิ่นสาธิตให้เบิ่งแล้วนะคะ
เลยเป็น91
ว่าหันเฮาถามมันก็มีแต่ว่าเก้าเนาะเพิ่นมันก็บ่เว้า
แต่ว่าเพิ่นจับ ไอ้ลูกปิงปองโยนขึ้นไอ้ลูกปิงปองเป็นเลขหนึ่ง
แม่นเป็นเลขหนึ่งแต่ว่าปากเพิ่นว่าเลขเก้าเพิ่นเว้าแต่ว่าเก้าเนาะ
ครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุปเลขของ นางจอย ที่พาน้องแทนมา หาภูเขานะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สิสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ นางจอย พาน้องเพชรแทน มาไหว้ภูเขา บอกหางเดียววันที่ 16 เมษายน67นะครับ พระก็บอกให้991นะครับมีเท่านี้นะครับ ไปครับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งของรัฐบาลก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ขออยู่ที่เพียงเท่านี้พบกันที่คลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ